รวมเทคนิคการแต่งหน้าแบบใหม่แบบสับจากพวกเรา ถ้ามึงเป็นคนมีปัญหาใต้ตา มึงใช้อะไร
ใต้ตาดำ
ใครอยากมีคิ้วที่ดูเด็ก
การเบลนสีตาให้ดีอันนี้คือช่วยให้สวยขึ้นได้มากๆ
อืม วิธีการเขียนอายไลเนอร์ให้ดูเด็กและละมุน
ใต้ตาบ้างดูแบบน่ารักขึ้นอ่ะทำยังไงคะวิธีเทคนิคของพี่ปายนะคะ
อืม
ที่จะทำให้ดอลลี่อายอยู่ทั้งวันคือ
เพื่อให้แก้มพ็อปเงาฉ่ำน้ำ
น้ำ ใช่ เนี่ย
นี่มึงมันหรือมึงไฮไลท์
อืม
คนแยกไม่ออก กูไม่ลงไฮไลท์เลยวันนี้ แต่ว่าหน้ากูดูมีมิติตรงนี้มากๆไหนเล่า
เออเออเออเพราะอะไรอ่ะ ไหนเล่าสิ อ่ะ ไหนเล่าสิ รวมเทคนิคการแต่งหน้าแบบใหม่แบบสับจากพวกเรา
ทำยังไงให้สวยขึ้นด้วยการแต่งหน้านะคะ
เย้
วันนี้มารวบรวมทุกอย่างที่เอาไปใช้ได้จริงค่ะ
ทำไมมึงนั่งหลังอะ
เพราะว่ากูรู้สึกว่าเทปนี้กูน่าจะเป็นนักเรียนมากกว่า
เขาจะเป็นผู้ฟัง
อ่
เขาเป็นผู้ฟังอ่ะ
อืม
า งั้นเราจะมาเริ่มตั้งแต่เทคนิคใหม่ๆ ที่หมากมาอัปเดต แต่วันนี้เราจะไม่มาแต่งให้ดูเนาะ แต่จะไปกันแบบไวๆ ไปกันทีละจุด แล้วก็โชว์ product
ใช่ ว่าเทคนิคไหนสำหรับเรานะ ที่รู้สึกว่าแต่งแบบเนี้ยตรงจุดเนี้ยมันสวยขึ้น
อืม
อ่ะมาเริ่ม
เอามาเริ่มแต่ผิวเลย
สิ่งที่ทำให้สวยขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสวยและอยู่ติดทนทั้งวันคือการเพรบผิวที่ดี
อืม
กูจะมีการเพรบผิวแบบใช้เวลามากขึ้นมากๆเช่น
อืม
หนึ่ง กูจะลง toner pad และแปะทิ้งเอาไว้ การเอา toner pad แปะเอาไว้อะมันทำให้เหมือนเรามาร์กหน้าตอนเช้าก่อนที่จะแต่งหน้า สิ่งที่กูทำต่อคือกูจะเป่าให้ค่อนข้างหมาดเกือบแห้ง
อ่ะ
ปกติอะเราจะลวก เราจะลงเซรั่ม ลงเสร็จแป๊บแป๊บใส่
ใส่ใส่ใส่
ใส่ไปเลย
ใส่ใส่อันเนี้ยไม่ได้เลยสำหรับกูนะ พอ toner pad เสร็จมึงลงเซรั่มได้ ถ้าหน้ามันให้ลงเซรั่มมากหน่อย มันจะไม่ได้ทำให้หน้ามึงมันขึ้น
ตัวไหนอ่ะ
ของกูใช้ Bobbi Brown อ่ะลงเสร็จปุ๊บ
อ๋อ
กูต้องรอเป่าให้หมาด รอบสองคือลง face base อันเนี้ยจะเป็นเหมือนครีม moisture อันเนี้ยถ้าหน้ามันอย่าลงเยอะ เพื่อให้ผิวมึงเนี่ยไม่เกิดความมันขึ้นมาระหว่างวันของ Bobbi Brown เหมือนกัน อ่ะเสร็จแล้วก็เป่า เป่าเสร็จมึงถึงลงกันแดด ทุกขั้นตอนมึงต้องให้เวลากับเขา อย่าถม เพราะถ้าถมมันจะกองอยู่บนผิว
อ๋อ
ถ้ามันกองอยู่บนผิวไม่ว่ามึงจะลงอะไรลงไปในผิวก็ตาม มันจะไม่ซึม แล้วมันก็จะเป็นคราบ
อืม
อย่างถ้าวันเนี้ยออกไปข้างนอกเจอแดดเนี่ยหน้ากูก็ไม่หยานะ เพราะว่ากูเตรียมผิวทุกวันแบบดีมากๆ
จริงเหรอ แล้วเวลา toner pad เสร็จต้องไปล้างหน้าปะ
ไม่ล้าง
หรือถูเฉยๆแล้วเป่าเลย
ถูและเป่าเลย มันเหมือนกันมาร์กหน้า แต่ toner pad มึงก็ต้องเลือกนะ มันไม่ได้ใช้ได้ทุกอัน
มึงใช้สีอะไร
กูใช้ของ Mediheal สีน้ำเงินหรือว่าสีชมพู มันก็จะ moist หน่อย คือกูจะใช้สูตรชุ่มชื้น ให้มันเก็บความชุ่มชื้นในหน้า ถ้ามันชุ่มชื้นมากพอ ผิวเราจะไม่ผลิตน้ำมันออกมาเยอะๆ แต่ทุกขั้นตอนของกูคือผิวจะต้องแบบแห้งหมาด จะไม่แบบจับแล้วมันเยิ้ม หรือว่าเออมันต้องมีหนึบๆนิดๆแค่นั้นก่อนจะทำขั้นตอนต่อไป
อืม อืม โอเค ส่วนกูเป็นตัวอย่างของผิวแพ้ง่าย
ใช่
กูก็เลยประยุกต์กับตัวกูเองแล้วว่ากูอะใช้แค่โทนเนอร์ของอันนี้ Physiogel แล้วก็ต่อด้วย บี ไฟว์ ของลาโรชสองอันแล้วก็ต่อด้วยกันแดด
เออ Part ผิวกูนะ กูลง cushion ทุกวัน แต่วิธีการลงของกูจะไม่ได้เป็นการลง cushion แบบหนา
อืม
กูจะลงบางๆ ใช้คู่กับฟองน้ำแห้ง
ว
ซึ่งฟองน้ำแห้งดีมาก
ี ฟองน้ำแห้งคือแบบไหนเป็นแบบนี้เหรอแต่แห้งเออ
ฟองน้ำไม่มันจะเป็นสี่เหลี่ยม วิธีการใช้คือไม่ต้องชุบน้ำหรืออะไรเลย เวลา cushion อะมันเปิดมาใช่ป่ะมันจะมีฟองน้ำแล้วก็ฟองน้ำของ
มันเป็น cushion เออ
cushion แหละ ตบตบตบไม่ได้ตบเน้นหนา
ตบ
กูจะตบแค่บางๆ
ตบคร่าวๆเลย
ตบบางๆเลย แล้วก็จะเอาฟองน้ำแห้งค่อยๆกดเข้าไปที่ผิวซึ่งฟองน้ำแห้งอ่ะจะทำให้ทุกอย่างมันเนียน
เออ
กูจะเน้นในช่วงแบบจมูก ถ้าสิวเนี่ยก็จะทาทิ้งเอาไว้แป๊บหนึ่ง แล้วค่อยใช้ฟองน้ำแทนทารินแบบเนี้ยค่อยๆเกลี่ยขอบขอบออก
เย
เพราะว่าถ้าไม่งั้นนะมันจะกลายเป็นก้อน
่
แต่ว่ากูจะใช้คอนซีลเลอร์เป็นเนื้อครีม ปิดแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยขอบ
ถ้ามึงเป็นคนมีปัญหาใต้ตามึงใช้อะไร
ใต้ตาดำ มึงต้องใช้ corrector ก่อนที่จะลงคอนซีลเลอร์ของกูใช้ Tom Ford หรือว่าใช้
สี
Beauty Lab สีที่ออกเป็นแซลมอน เพราะว่าตามหลักสีแล้วอะใต้ตามันดำ
อ๋อ
วิธีการลงของกูนะ มันจะลงแค่ตรงนี้ ตรงที่ดำที่สุด
อ๋อฮะ
อ่ะ
แค่นั้นแค่เป็นเส้นเดียวแบบปึ๊กแค่นี้ แล้วก็ใช้ฟองน้ำค่อยๆ เกลี่ย เพื่อปรับสีผิวเฉพาะที่ดำ
เออ
ถ้ามึงลงไปตรงที่มันไม่ดำ
<laughs> มันจะแดง
มันจะคนละสี เข้าใจยัง
โอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจ
เพราะฉะนั้นมึงต้องลงแค่จุดที่ดำ แล้วก็ค่อยๆใช้แปรงเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยมึงไม่ต้องแบบโหปาดก็แบบมันไม่
อ๋อ
work แล้วก็ลงคอนซีลเลอร์อีกทีนึง
โอเค อ่ะส่วนของกูก็คือคอนซีลเลอร์ที่ชอบตอนเนี้ยก็คือเป็น Hourglass ทั้งคู่แต่อันนึงอ่ะเป็นสี Drift ซึ่งจะเป็นเข้มกว่า
อ๋อ
อืม
ก่อนแล้วก็ค่อยต่อด้วยสี Sepia Vanish ก็คือเนี่ยบนทับแล้วก็กลายเป็นว่ากูใส่แค่ใต้ตาจมูกเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วก็ tap ด้วยฟองอีแทนารินของอีปา
อืม
อืม
ปึ๊ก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 แค่นี้เลย
นี่คือผิว
อ่า
ทุกวันอ่ะทีนี้มาที่คิ้วช่วงนี้ใครอยากมีคิ้วที่ดูเด็ก
เสร็จแล้ว
ต้องลงมาสคาร่าสีที่อ่อนลง หลังๆอ่ะกูรู้สึกว่ากูไม่ชอบเขียนคิ้วคมนะ กูก็จะแบบปัดปาดไป แล้วก็ลงมาสคาร่าสีที่อ่อนลงกว่าสีผม คือเวลาลงสีเข้มเนี่ยอ่ะอย่างดูอย่างพี่อิฟนะคะอันนี้ของพี่อิฟอะคือสีเข้ม
นี่นะคะ
หน้าเขาจะออกเป็น
ค่ะ
แต่มันก็เข้านะ
ฝอ ใช่เพราะว่าเขาอยากหน้าคม แต่ถ้าใครอยากหน้าดูละมุนขึ้น ตอนนี้กูใช้คิ้วสีเบจเลย
อ่ะถ้าเกิดใครเป็นสายง่ายอย่างพี่เนก็คือเอาแปรงที่เป็น
อืม
feel นี้ส่วนใหญ่เทคนิคกูแล้วก็ขยี้ขยี้ไปสีเนี่ยเห็นป่ะน้ำตาลมันอ่อนๆกูมาแดงหน่อยได้นะเพราะผมกูสีเนี้ยระบายไปเลยกูไม่ได้เน้นว่าเอ้ยหัวคิ้วเป๊ะ
แบบนี้เลย เออ
อ๋ออ๋อ
แล้ว
ของกูไม่เป็นแบบนั้นเหมือนกันเขียนดินสอเขียนคิ้วจริงๆคือแค่ปลาย
อ๋อ
แค่ปลายและดินสอเขียนคิ้วปลายก็ใช้ของ Bella
หางแค่นั้นเลย เบลล่าบลิส
ไบลาบ
Bliss
ค่ะ
ลิสค่ะ
นะคะ
แต่ว่าดูสีผมด้วยเช่นสมมุติพี่เนอะผมเขาสีแดงใช่ไหมพี่เนเขาถึงใช้แบบ
อืม
eye shadow undertone แดงได้แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีแบบผมสีเข้มมากก็คือแนะนำให้ไปในเฉดเทาละกัน
อืม
อืม
เออแอช
แล้วค่อยปัดคิ้วที่เป็นเฉดเทาอันนั้นก็จะทำให้หน้าดูเด็กลงได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะและสำหรับใครนะคะที่ไม่อยากหน้าดูเด็กนะคะ <laughs> คือมึงสองคนน่ะชอบฟุ้งๆละมุนละมุนคือสายโคเรียเขาจะมาเวนี้แต่ทีนี้เวลากูดูเด็กแล้วกูไม่ชอบคือมัน
อยากหน้าคม ใช่ใช่สาวโคเรีย เออ
เออ
ดูละมุนแต่กูชอบอะไรที่แบบคมชัดลึกเพราะฉะนั้นเวนะคะถ้าเกิดว่าใครเป็นเหมือนแบบเออเน้นสายฝอหรือคิ้วคมเนี่ยกูจะมีเทคนิคที่กูชอบทำมากแต่วันนี้ยังไม่ได้เขียนมาคือมึงเห็นปะตรงเนี้ยนอกจากกูจะระบายสีแล้วอะถ้าวันไหนแบบอยากให้คิ้วแบบคมแล้วแบบถ่ายรูปออกมาแล้วฝ่อเลยนะ
ผมจะเลย คือ อืม อืม
กูจะใช้ eyeliner magic ที่แทบจะเหือดแล้ว เขียนเส้นคิ้วเหมือนเวลาสักคิ้วเลย
อ่า
อ๋อ
เหมือนเขียนให้เป็นเส้นตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
เขียนให้เป็นเส้นเลยอะ
แต่ส่วนที่
เคยเห็น
ประมาณนี้
ใครไม่มีอายไลเนอร์ที่เหือดแล้ว แนะนำตอนนี้เขามี Anastasia
เออ
อายไลเนอร์สำหรับเขียน
ดีมาก
เขียนคิ้วโดยเฉพาะ
คิ้ว
จริง แต่ย้ำก่อนว่าอันเนี้ยเป็นเทคนิคที่มึงต้องฝึกฝน เพราะว่าถ้าเกิดว่ามึงไม่ฝึกฝน มันจะกลายเป็นเส้นที่แบบชึกขึ้นมา
ที่ดูหนามาก
อืม
ที่ดูหนามาก
ไม่แต่ที่แนะนำ Anastasia เลยเพราะว่าเส้นมันเล็กจริงๆที่มึงสามารถเขียนเพราะกูอ่ะเป็นคนไม่ใช่สายฝอแต่กูแล้วเอ้ยไหนๆได้มาแล้วเอามาใช้เล่นหน่อย
ใช่เส้นเป็นจริง กูกูเป็นเหมือนมึง
เอาให้กูสิ
มีเต็มเลยเดี๋ยวขึ้นไปเอาเลย
มี
เอา
ถ้าอนาตาเซียคือดีจริง
โอเคทีนี้มาที่ตาถ้าเกิดเทคนิคตอนนี้กูไม่มีอะไรมากส่วนใหญ่กูจะชอบอายแชโดว์แบบสีเดียวไปเลยบางทีง่ายๆนะกูเอาแบบอันเนี้ยทาไปเลยอันแน่นอนมาทางสายเด็กสายแบบง่ายเนาะ
ค่ะ เออ
ก็เป็นกูกูจะเอาแบบเนี้ยสีเดียวกันไปเลย
เออ
คู่กันไปเลย
แต่สำหรับเราเทคนิคตาคือเรารู้สึกว่าการ blend สีตาให้ดีอันนี้คือช่วยให้สวยขึ้นได้มากๆเช่นเวลาเราลงหลายสีอะสิ่งที่ต้องมีเลยคือมีแปรงที่เป็นแปรงหัวกลมๆ
อืม อืม
เพื่อจะ blend สีตาให้เขาเข้ากัน อีกอย่างหนึ่งถ้าจะทำให้ตาเราดูโดดเด่นขึ้น มึงต้องลง glitter ตรงกลางตา
อืมโอเคก่อนไปอันนั้นน่ะอันเนี้ยเป็นอะไรที่ดีเราใช้ได้มาตลอดก็คือ base ของ อายแชโดว์
ใช่จาวินเดอร์โซ
เออจะเป็นโซสีอะไรแบบเนี้ยลงไป
อันนี้ดีมาก ที่กลางตา
ที่กลางตาเนี่ยมึงเห็นปะสี
เกลี่ย
base อะเพราะบางคนอะมันมีหนังตาข้างบนที่มีเขียวมีช้ำมีอะไรจริงๆนะ
อ๋ออันนี้ก็คือหลักการเดียวกันกับคอนซีลเลอร์
กลบสีตาใช่
ปรับสีพื้นก่อน
และอันนี้นอกจากจะปรับสีได้แล้วอะมันทำให้สีอายแชโดว์อะติดทนอืม
เขียน แต่วิธีการใช้เนี่ย พอมึงลงปุ๊บอะมึงรอให้มันแบบเกือบเกือบแห้งนิดนึง เพราะถ้ามันแห้งเลยอะมันก็จะแค่ใช้กลบสี แต่มันจะไม่ได้ทำให้ความเหนียวของตัวเนื้อ product อะติดกับอายแชโดว์เข้าใจ
อ๋
เข้าใจ
ป่ะ
อ
เพราะฉะนั้นเทคนิคของเราอะคือปาดลงไปปุ๊บ แล้วก็รอให้มันยังหนึบอยู่ แต่ไม่แห้งสนิทแล้วค่อยลงอายแชโดว์เลย
วิธีการเขียนอายไลเนอร์ให้ดูเด็กและละมุนแหวกตาข้างบนขึ้นเลยแล้วก็ระบายข้างในมันจะมีความเป็นแบบธรรมชาติแล้วก็กูจะชอบมีแปรงแบบนี้แปรงเนี้ยกูจะจับอย่างเงี้ยแล้วก็เขียนจากกลางมาหางเพื่อที่ได้ตาที่ตรงแล้วเป็นแบบเนี้ยเส้นมึงอะแบบสวยอะไอ้เหี้ยแล้วมึงก็กรีดออกมาเลย
เออมัน สำหรับเรานะคะใน part ตาถ้ารู้สึกว่าอยากดูเด็กลงให้เปลี่ยนอายไลเนอร์นะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้ม
อย่าใช้สีดำไม่ดำ
พอถ้าสีดำเนี่ยมันจะทำให้หน้าเราดูคมชัดขึ้น
อืม
ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือสมมติถ้าเราลงสีดำไปให้แต่อายแชโดว์สีน้ำตาลนะคะ มาเกลี่ยตรงบริเวณหาง
อืม
เพื่อให้มันดูฟุ้งขึ้นและให้ตาของเราเนี่ยไม่เชิงดำมากๆ เพราะสีดำเป็นสีที่ทำให้ทุกอย่างมันดูเข้มไปหมด อีกอย่างถ้าสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องอายไลเนอร์มันชอบตกลงมาใต้ตา บางคนที่ตามันมากๆเนี่ยลองเอาอายแชโดว์หลังจากลงไม่ว่าจะเป็นแบบดินสอ
อืม
หรือว่าจะเป็นอายไลเนอร์แบบเมจิกลองเอาพวกอายแชโดว์กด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 ทับนะคะ มันจะทำให้ลดความมันของหนังตา แล้วก็ทำให้อายไลเนอร์ตกลงมาน้อยมาก ส่วนตาบนของกูอีกอันนึง คือถ้าอยากให้ตาดูโตขึ้น แล้วดูเด็กลงคือการติดขนตาตรงกลางตาให้ยาวกว่าหาง ตาขนตามันก็มีหลายแบบเนาะ
มีตัวอย่างอันนี้ก็จะเป็นแบบที่เนปายชอบเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้
ที่เรา ชอบใช้ ทีเนี้ยเสริมช่อบางๆลงไปตรงกลางตามันจะทำให้ตรงกลางตามึงดูเปิดมากขึ้นแล้วมันจะทำให้ดูเด็กลง
อืมเปิดตา
พวกเราอะเลือกกันสองอย่างอะเนกับปายจะชอบเลือกอันที่มันเป็นแฉกแบบเป็นเส้นเลยกับบางอันมียาวเล็กแบบนี้
อืม
ค่ะ
ได้หมดอันนี้ก็ทำให้
ซึ่งออกมามันก็จะประมาณอันนี้
แต่ทีนี้ความยาวเนี่ยมันแล้วแต่มึงชอบละมึงต้องไปเลือกว่ายาวประมาณเท่าไหร่กูเป็นคนชอบยาวประมาณสิบเอ็ด
อืม
สิบเอ็ดจุดห้าอะไรประมาณเนี้ย
อืม
อ่าโอเค
อืมกับเทคนิคที่พี่ปายบอกก็คือไอ้ตรงกลางตาเนาะกับเดี๋ยวนี้ก็คือชอบเอาไฮไลท์อะเขียนกลางตาได้เลยก็คือเอาไฮไลท์ของแก้มนั่นแหละเขียนกลางตาไปเลย
อุ๊ยอันนี้ไม่เคยเลยอ่ะ
ตรงนี้ตรงกลางกิ๊กกิ๊กแล้วตรงนี้ก็กิ๊กกิ๊กเนี่ยเงา
อ่ะ
เงาไป
เงางี้
อ่ะทีนี้ถ้าอยากให้ใต้ตาบ้างดูแบบน่ารักขึ้นอ่ะทำยังไงคะพี่เน
หมดนะคะ
โอเคของเนะนะคะ ใช้อีแปรงคนดีคนเดิมอันนี้เลย
คนเดิม
หรือใครจะมีหัวตัดก็ได้ ก็จะเอาสีเข้ม กูจะไม่กรีดอายไลเนอร์ข้างล่างแล้ว
อืม
ถ้าจะกรีดก็คือต้องเป็นอันที่บางมาก เป็นอายไลเนอร์สีอ่อน
อืม
อืม
แล้วก็เห็นปะ
อ่าเขียนในขอบตา
ก็คือตรงเนี้ยครึ่งหนึ่งมาปลาย พอเสร็จแล้วมึงก็จะเห็น อุ๊ย ชัดขึ้นแล้วทีนี้
เออ
dolly ที่กูชอบของลากลาสเบอร์สอง มันจะออกเป็นเห็นไหมแซลมอน เอาแซลมอนเนี่ยแหละเขียนใต้อันนี้ มันเหมือนจะดูอุบาทชาติชั่วไปก่อนเนาะ จริงๆ
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อันนิดนึง เทคนิคกูนะ กูชอบเอาสีแก้มกูเนี่ยเขียนข้างล่าง
อ่า
ตามึงโตขึ้น
โตเลย
อันนี้คือเทคนิคกู
อ่ะ
เออ
กับเทคนิคสุดท้ายที่ชอบที่สุดยังไงก็ต้องเป็นเขาคือ Art Class เบอร์หนึ่ง Shining มันเหมือนจะทำให้ละมุนขึ้น
อืม อา
แล้วมันส่ว่างขึ้น
สำหรับใครที่เป็นคนใต้ตามันนะคะจะมีปัญหาเหมือนเราแน่นอนคือเขียนไปปุ๊บไม่อยู่ทั้งวันวิธีเทคนิคของพี่ปายนะคะที่จะทำให้
อืม
dolly eye อยู่ทั้งวันคือลง dolly eye เสร็จเอา eye shadow นะคะสีที่เป็นใกล้เคียงกันเช่นสมมุติถ้าเราลง dolly eye สีเบจชมพูเราจะใช้
อืม สีไป
eye shadow สีชมพูที่เป็นแบบเหมือน glitter นิดๆลงทับวิธีการก่อนลงคือใช้แปรงกลมๆที่ไม่ได้หนามากระบายก่อนเพราะว่าบางทีอ่ะเราแต่งข้างบนเสร็จปุ๊บมันจะยังเหลือเศษหรือว่าใต้ตาที่เราลงคอนซีลเลอร์ไว้มันอาจจะเป็นก้อนให้ใช้แปรงเล็กๆนะคะขอเล็กกว่านี้เกลี่ยให้พื้นผิวมันเรียบเนียน
อืม อืมอืม อืม อ๋อ
ก่อนที่จะลง dolly eye ลง dolly eye เสร็จปุ๊บเอาแปรงตัวเดิมนะคะจุ่มด้วยอายแชโดว์ที่เป็นสีเฉดใกล้เคียงกันทับลงไปความฝุ่นมันจะทำให้ทุกอย่างมัน
อ๋อ หน่อยเนาะพอไม่ทำให้แห้ง อ๋อ
matte
Mattify
ทีนี้ถ้าวันไหนรู้สึกว่าเป็นวัน special มึงอยากสวยกว่าปกติมึงต้องเอา glitter ที่เป็นเห็นชัดเป็นเนื้อครีม glitter
glitter ตะโกน
แปะตรงกลางใต้ตาตรง
อ๋อเหรอ
อืม
dolly eye นิดๆแค่นั้นให้มันดูเหมือนเฮ้ยเหมือนตาจะดูโดดเด่น
เออ
part การลง dolly eye ใต้ตาของพี่ปายนะคะอย่างพี่เนะบอกเขาก็จะใช้สีใกล้เคียงกันใช่ปะของเราจะใช้สีน้ำตาลลงแค่กลางตาตึกตึกตึกแล้วค่อยเกลี่ยออกเพื่อไม่ให้มันดูเป็นตะโกนว่าแบบ
อืม
dolly eye ปลอม
เออใช่
อีสองหัวของดอลลี่ลากลาสอะบางทีกูเอาน้ำตาลเนี่ยลง
ลงได้แล้วก็อาจจะเอานิ้วนะคะค่อยๆเกลี่ยออก
ก็ได้ ถูกเออเนี่ยแล้วมันจะกลายเป็นน้ำตาลเนี่ย ขออันนี้ด้วยเฮโรอีนเพิ่งซื้อมา แม่งเป็น dolly eye ของเขา ที่เป็นหัวเนี้ย แล้วเขาให้มึงกรีดตรงนี้ได้เลยอะมึงมันคือสีนี้เลย เนี่ย น้อยปะ
เออ
เออแล้ว work มากสำหรับคนแบบอยากลอง dolly
เล็กๆเล็กๆไม่ค่อยเก่ง
ไม่เป็นไร
แต่เป็นสีเนี้ย
ไม่ค่อยเก่ง
ไม่เป็นไร
มึงกลัวใช่ปะ
ไม่เป็นไร
ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครนะคะไม่ได้เกิดมามีตาอัลมอนด์แต่อยากให้ตาเราดูยาวขึ้น วิธีการนะคะคืออย่างที่พี่เนบอกเขียนใต้ตานะคะ แต่ไม่ต้องจดขึ้นไปข้างบนลากทุกอย่างออก
ไม่จด อืม
เป็นการหลอกสายตาว่าตาเราดูยาว ในขณะเดียวกันการเขียนอายไลเนอร์ถ้าอยากให้รู้สึกว่าตาดูยาว คืออย่าเขียนทุกอย่างติดตาให้เขียนลอยๆแล้วถ้าเกิดว่าไม่อยากให้ตาดูหน้าเข้มหน้าคม
ยาว หลอก
เวลาเขียนอายไลเนอร์นะคะ อย่าดึงขึ้น เวลาพี่ยิปเขาเขียนอายไลเนอร์เขาดึงขึ้น
กูดึงขึ้นกูดึงกลาง
พี่ปายดึงลงนิดนึง
ดึง
เพราะตาพี่ปายเป็นคนตาขึ้น ถ้าเขียนตาม liner เลยอะตากูชี้เลย ดังนั้นวิธีการเขียนอายไลเนอร์ของกูคือดึงลงนิดนึง แล้วดึงไปตามที่เราดึงลง
กูดึงตรงนะเพราะว่ากูเป็น
ส่วนกูดึงขึ้น
เขียนตกเหมือนปลายไม่ได้เลยกูตก
มันจะตกไปใหญ่
มันจะตกไปใหญ่ เพราะว่าตาเราอ่ะคือขึ้นมากๆ ดังนั้นคือถ้าเราไม่อยากให้ขึ้นเราคือต้องกดลงนิดนึงเทคนิค
เอามาทีนี้มาเทคนิคการปัดแก้มแบบน่ารักถ้าปัดแก้มแบบน่ารักกูมาแค่ตรงนี้แล้วก็ตรงกลางตึ๊ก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 แต่ถ้าเกิดเทคนิคกูจริงๆอะนะกูจะลงอันที่เป็นครีมก่อนฝุ่นนิดนึง
อืม
อืม
เออสัมหาเพราะกูรู้สึกว่าครีมแม่งแบบอยู่นานมากแล้วตอนนั้นกูก็ชอบใช้ของ
อืม
Rare Happy ก่อนแล้วก็ต่อด้วยสีอะไรก็ตามแล้วก็ชอบต่อด้วยอันนี้แค่ตรงนี้
อืม
อันนี้จะติดม่วงชมพูนะคะ เพิ่มความสดใส
ที่เหลือจะเอามาใส่ตรงนี้ตรงกลางแล้วก็ใต้จมูก
ใต้จมูก
งั้นขอต่อไปที่คู่ของมันไปเลยที่บอกในทุกๆคลิปแล้ว
ไฮไลท์
ก็คือยี่ห้อ House Lab เหมือนกันหมดแต่สีนี้คือสีโอปอคือสีที่ไม่มีสีเลย
แต่ว่าจะมีความวาว
นี่เห็นปะน้ำ
เพื่อให้แก้มพ็อปเงาฉ่ำน้ำ
ใช่เนี่ยแต่ตรงกลางก็ยังเป็นเขาเสมอแลที่จะอยู่ตรงจมูกแค่ตรงนี้กับตรงนี้ เนาะ
ใน part ของเรานะคะ เราจะไม่ใช้ร่วมกันเลย ถ้าวันไหนใช้ blush on ที่เป็นฝุ่นจะไม่ลงครีมเลย เรียนรู้ใบหน้าตัวเองก่อน เราเรียนรู้แล้วว่าเราไม่สามารถปัดฝุ่นแค่ตรงกลางจุบุเหมือนนี้ได้ เพราะว่าทรงหน้าเราอ่ะไม่ได้เป็นทรงกลมแบบน่ารักแบบเขา ดังนั้นวิธีการลงของเราถ้าใครที่มีทรงหน้าที่ไม่ได้ดูเกาหลีมากๆอ่ะก็คือลงให้มันขึ้นมาถึงตรงนี้นิดนึงเป็นสีแรกก่อนแล้วค่อยลงสีเข้มขึ้นตรงบริเวณตรงกลาง
อืม จูบุตรงกลาง
แต่อย่างน้อยคือมึงต้องมีพื้นที่ให้มันดูแบบนัวๆ เพราะอันเนี้ยของเนี้ยเขาจะลงเน้นกลางของเรามันจะไปถึงตรงนี้
อ่าแต่กูมีถึงตรงนี้นิดเดียวก็ถือว่าน้อยมากใช่ปะ
อ่ะนึกออกไหมมันไม่เหมือนกัน
น้อยมาก
ใช่น้อยมากทีเนี้ยวิธีการของเรานะ
อ๋อเหรอ
วันไหนใช้ครีมครีมเลย เพราะว่าถ้าลงฝุ่นสลับครีม อย่าแน่นอนตอนบ่ายบอกเลย มึงจะใช้อะไรใช้อย่างนั้น ฝุ่นปุ๊บคู่กับไฮไลท์ที่เป็นฝุ่นเช่นกันทีนี้เทคนิคนิดนึงของเรา
อ่ะเข้าใจ
เวลาลงเสร็จนะ บางทีลงเยอะ
เออ
จนรู้สึกว่านี่มึงมันหรือมึงไฮไลท์
อืม
คนแยกไม่ออก วิธีการคือมึงเอาแปรงเล็กๆนะ จุ่มกับแป้งนิดนึง
อ่ะ
แล้วลงช่วงบริเวณหน้าตรงนี้ ให้มัน matte
อ่า
ตรงบริเวณนี้ให้มัน
เออ
matte เพราะถ้ามึงปาดมาถึงตรงนี้ปุ๊บ
เกินตรงเนี้ยมันหน้ามันละ
และหน้าตก
จริง
คือถ้าเกิดว่า cream blush ของมึงตกลงมาจนถึงตรงข้างหน้าเนี่ยมึงจะดูแก่เลย
หน้าตก
จริง
หน้าตกจริงเพราะฉะนั้น
เลย
cream blush เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างท้าทาย
ท้าทายใช้ยาก
แต่ถ้าอยู่ได้มึงจะสวยทั้งวันเพราะว่าอันนี้คือ
อยู่เลย
cream blush กูไม่ลงไฮไลท์เลยวันนี้แต่ว่าหน้ากูดูมีมิติตรงนี้มากๆเพราะว่ากูลง
เออเออเออเพราะอะไรอ่ะ
balm แบบยันแค่ตรงนี้แต่ข้อเสียของ
เออ
balm คือผมมึงจะติดกับ
ใช
ใช่
ทุกสิ่งทุกอย่าง
่
ก็ต้องในผมก่อน
เพราะฉะนั้นคือผมมึงจะมีโอกาสติดไหมพี่คะทำไงผมไม่ติดทำไม่ได้ค่ะมันติด
มันติด
แต่มัน
กูแบบ
แต่
สวย
กูไม่กล้าใช้
กูชอบ
balm เลยกูจะชอบใช้พวกครีม blush balm หรืออะไรที่เป็นแบบ liquid อ่ะ
เออ
คืออยู่ทะเล
ทีนี้ถ้ามึงอยากให้หน้ามึงอ่ะรู้สึกว่าถ่ายรูปออกมาแล้วมันดูป๊อปขึ้นมาเลย
อ่ะฮะ
สิ่งที่มึงต้องทำอย่างที่บอกไฮไลท์นะบริเวณนี้บนจมูกอย่าไฮไลท์ใต้ไฮไลท์ขึ้นมาข้างบนตรงนี้ไฮไลท์ตรงนี้หัวตาตึ๊กๆเป็นตัว
อืม
C เล็กๆพอไม่ต้องตะโกนออกมาแบบตาซีนอนไม่ต้องคือมึงแค่แบบ
อืม
brush แบบลึกๆตึ๊กๆไม่ต้องใช้ให้มันแบบเยอะเพราะมันจะดูตะโกนเข้าใจไหม
อ่ะ
ซีเล็ก
แค่นี้ถ่ายรูปออกมามึงดูป๊อปแล้ว
ซีเล็กโอเค
C เล็กทีนี้บริเวณหน้าแก้มเนี่ยมึงไม่ต้องลงไฮไลท์แบบอันนี้แต่กูแนะนำให้ใช้สีประมาณนี้และเป็นเนื้อ
แมท
matte เท่านั้นกับแปรงแล้วลงบริเวณหน้าแก้มแค่นี้
เฮ้
โอ
การลงแค่นี้ปุ๊บ
้
ย
นะมึงถ่ายรูปออกมาหน้ามันจะดูเด้งกว่าเพื่อนแบบทำอะไรอะทำอะไร
เฮ้ย สีขาวเลยเหรอ
เมมเมม
ให้เป็น
หรือขาวผสม
เมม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 
สีขาวผสมเบจได้เลยเป็นสีเบจจะอยู่
ผสมครีม แล้วเอาแปรงอายแชโดว์เล็กๆเลยนะ
เออแปรงอายแชโดว์เล็กๆแค่นี้
เฮ้ย
อย่าให้มันเกินเ
มึงเห็นใช่ปะ
เห็น
ห็นอย่าให้มันเกินมาจนถึงไอ้ brush ที่มึงวางเอาไว้นะทีนี้การลง brush ครีมนะมันจะมีจุดกึ่งกลาง
อืม
เออ
ของการที่มันจะเยอะไปกับน้อยไปทีนี้สมมุติถ้ามึงลงปาดปุ๊บอะ
อืม อืม
มึงต้องเกลี่ย
แถบเออ
แถบวิธีคือมึงอย่าปาดแบบปืด
อืม
เพราะมันจะเป็นก้อนมึงต้องใช้นิ้วค่อยๆแถบ
อ๋อใช่
เบามือตรงช่วงข้างหน้าเพราะว่าสีมันจะต้องแบบอ่อนไล่ไปเข้ม
เบลนออกอืม
มึงก็จะต้องลงตรงนี้ก่อนไปข้างหลังก่อน
เออเออ
ก่อนที่มึงจะเอานิ้วอื่นมาปาดข้างหน้าเพราะถ้าไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นทั้งแท่งเป็นสีเดียวกันไฮไลท์ที่หน้าแก้มถ้าอยากรู้สึกน้ำกลิ้งอย่างที่พี่เนทบอกมึงไม่ต้องไปลงข้างหลังมึงลงตรงที่แสงตกนี่ดูกระจกเลยแสงมึงตกตรงนี้มึงลงตรงนี้ค่ะถ้ามึงไปลงข้างหลังอีเหี้ยแสงไม่ตกแล้วจ้า
อืมลง เห็นนะเนี่ยเห็นนะแสงตก
เออเออ
ข้างหน้า
เออ
กูขอเข้าวิธีการ blush on ของกูที่มีการแตกต่างออกไปนิดนึง
ได้
ได้
นะคะ blush on ก็เดิมๆส้มตอนเมื่อก่อนกูจะใช้สีเดียวแล้วกูก็จะปัดปืดเลยแต่เดี๋ยวนี้กูจะใช้เป็นแบบสองสีเนาะก็คือ
ก็ใกล้เคียงกันมาก
ใช่แต่ทุกคนจะเห็นว่าอันนึงมันอ่อนกว่าแล้วอันนึงมันเข้มก็คือจะเอาสีอ่อนลงกลาง
เออเออเออนี่ช่วย
อันเนี้ยเอออันเนี้ยก็คืออ่อนลงตรงนี้แต่ทีเนี้ยวิธีมันไม่อ่อนอะ
เทคนิคใหม่
ทำไมนั้นไม่อ่อนวิธีอะช่างมันไม่เป็นไรวิธีการปัดของกูกับเนะกับปายไม่เหมือนกันเลยเพราะว่าเนะจะแค่ตรงกลางแต่กูอะจะยกขึ้นเพราะว่ากูเป็นคนมีตรงนี้เนาะจอลายเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นกูอะเคยลองแล้วลงแบบมึงไม่รอดสัก
<laughs> เออ เออเออเออ เออ
เพราะว่ามันไม่รับกับโครงกระดูกของหน้าส่วนลงแบบปลายก็คือเกือบรอด
เออ
แต่กูรู้สึกว่ากูชอบหน้าแบบเฉี่ยวแบบไปให้สุด เพราะมันจะรับกับ
เออ
makeup ทุกอย่างที่วางเอาไว้แล้ว
เออ
กูก็จะยกขึ้นสูง
เออ
ยกขึ้นสูงไปเลย แล้วก็อันเนี้ยจริงๆแล้วมันควรจะอ่อนกว่านี้ ถ้าเกิดใครมีอ่อนให้เอาอ่อนลงตรงนี้ แล้วก็เข้มหน่อยอะไรที่รู้สึกว่าเข้มอ่ะก็มาลงตรงนี้ แล้วทีนี้เมื่อก่อนอ่ะกูจะลงแค่นี้เลย ซึ่งมันจะดูไม่ blend ทีเนี้ยกูจะเอาเหมือนแตะสีที่เราใช้เป็นหลักของแก้มอยู่แล้วอ่ะ
เออ
ปาดตรงนี้ด้วย
อ่า
เยโด
แถวนี้ปาดไป
คิ้ว
เพื่ออะไรหรอ
ก่อนนะ
มันจะได้ดูกลืนกันปะเออมันจะเชื่อมกัน
มันจะเชื่อม ปาดตรงนี้
หรอ
ปาดตรงนี้ บางทีปาดตาด้วย แล้วก็ปาดตรงคาง
เออ
เสร็จปุ๊บ เราจะเอาแปรงที่ใหญ่อย่างเงี้ย
เออ
วน
อ่า
แล้วทุกอย่างอ่ะ มันจะเหมือน
หวานละมุนละไมตึกจำไว้ในความทรงจำ เออ
ใช่ เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะ แก้มมันจะแบบแก้ม กูลง blush on คือ blush on แต่อันเนี้ยเห็นปะ
เอ้ยแต่นี้นัวขึ้นอ่ะจริงจริงจริงดีดี
ดีขึ้นดีขึ้น
เพราะว่ามันมันจะเหมือนแบบเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว
ดี นัว เฮ้ยสวย
เออดี
ผงชูรสอย่างนี้นะคะ
อ่ะ
อ่ะ ต่อไปคือเทคนิคการทาปากแบบพวกเราค่ะพี่เนก
อ่ะ ค่ะ
ง่ายๆเคยพูดไปแล้วก็คือสีนี้อนาสเซียค่ะ ชอบทา
Pink Sand หรือเปล่า ใช
Pink Sand ทาวนๆแบบนี้แค่ตรงกลางค่ะ
่ ค่ะ
แล้วก็ข้างล่างค่ะ แล้วก็เข้มกว่า
อืม
ข้างในนะคะ
เรียกว่าต้องมีการไล่ layer
ไล่ layer
ก็แล้วก็เออขยี้ finish
สำหรับเรานะ เรารู้สึกว่าถ้าจะทาปากให้สวยไม่ว่ายังไงก่อนแต่งหน้า มึงต้องลงลิปกลอสทิ้งเอาไว้ก่อน
อ๋อบางคนชอบ
เพื่อให้ปากมึงดูชุ่มชื้น เดี๋ยวนี้เขาชอบทาปากเกินกันใช่ปะ
อืม
อืม
หนึ่งมึงต้องรู้ก่อนว่ามึงเหมาะกับการทาปากเกินไหมและเกินบริเวณไหน
อืม อ่
อืม
เช่นบางคนเขาชอบเกินทั้งปากแล้วเขาสวย
า
is
เออ
อืม
okay มากๆ แต่อย่างเราอ่ะ เราเป็นคนทาปากเกินไม่ขึ้นเลย ดังนั้นคือเราเขียนแค่ปากของเรา
อืม
โดยจะลงสีอ่อนก่อนเหมือนกัน
ใช่ อืม
แล้วลงสีเข้มทับ
พี่ปายอ่ะจะทำแต่ข้างบน พี่เนจะทำบนล่าง เนกับปายเหมือนกันอย่างหนึ่งคือจะทำแค่ตรงกลาง
เออ ตรงกลางก็สำหรับเราคือขึ้นได้น้อยมากๆคือขึ้นไปเท่านี้ไม่
อืม
ไม่ได้
ได้ด้วยซ้ำเพราะว่าเนื้อตรงบริเวณตรงเนี้ยของเราอะ
อ่าห่างไม่เท่ากัน
ห่างไม่เท่ากัน
อ๋อ interesting อ่ะอ่ะดูค่ะทุกคน
ดังนั้นคือเราไม่สามารถขึ้นไปเท่านี้ได้ เพราะว่าถ้าเราขึ้นเยอะคือมันจะเป็น
มันจะติดจมูกแล้ว
ปากติดจมูกแล้ว
มึงกูขึ้นเยอะมากนะ เพราะว่าปากจริงกูอยู่แค่นี้
เพราะว่าปากมึงอะถ้ามองข้างๆอะปากมึงยกขึ้นการเรียนรู้ปากของเรามันจึงสำคัญ
เจอเลย เออจริง
สำคัญมาก
มากอย่างพี่ยิปเขาอาจจะทาเกินได้
ปากยิบเกินทางปาก
เกินทั้งปากได้เลย สมมติทาเท่าปากแต่จะใช้นิ้ว
อืม
blend ข้างนอกขอบขอบให้อ่อน
อืม
แค่นั้นแล้วก็สูงขึ้นนิดเดียวเท่านั้น
อืม
เรียนรู้รูปปากของตัวเองดีที่สุด
อืม
อืม
ทีนี้ถ้าเวลาเราลง gloss แล้วรู้สึกว่าบางครั้งอะ gloss อะมันทำให้ลิปอะมันหายไปอย่างรวดเร็วพอเวลาลง
อืม
gloss แล้วบางทีเยิ้มหยา
อืม ทำไง
เราทำคือลง gloss แค่กลางปากเท่านั้น
อืม
แค่กลางปากแล้วก็เม้มเอาให้มันดูแค่วาวขึ้นนิดเดียว
อืม
ถ้าเราอยากรู้ว่าเราอ่ะสวยไม่สวยตรงไหนอ่ะมึงเห็นคนอื่นเขาขึ้นประมาณนี้มึงอยากขึ้นมึงขึ้นไปก่อนเอาสีอ่อน
เออ แล้วไม่สวยแล้วเอาลง
แล้วมึงค่อยถ่ายรูปตัวเองดู เพราะว่ากูเรียนรู้แล้วว่าพอกูขึ้นเท่านี้ กูไม่สวยจริงๆ แล้วก็แนะนำนะ ถ้าอยากทาขึ้นบางทีอะสำหรับเราอะสีแบบนี้มันเข้มเกิน ให้ใช้สีอายแชโดว์เป็นสีชมพู แล้วก็ใช้คู่กับแปรงเล็กๆ แบบเนี้ย
Shadow ก็ดี
ให้เป็นสีอายแชโดว์ลงกลาง แล้วค่อยๆเกลี่ยเขาขอบๆแค่นั้นพอ
เออจริง
อืม
มันต่างจากการเอาลิปมาทายังไงวะเวลาใช้อายแชโดว์
เลิศ ต่างอายแชโดว์ก็จะได้ mood นี้อ่ะเนี่ย
สีมันจะอ่อนสีมันจะอ่อนมึง
จะได้ mood แบบฟุ้งเห็นนะ
มันจะเป็นสีแบบ ฟุ้งๆอ่ะ
อ๋อฟุ้งฟุ้
มันจะฟุ้งกว่า
ง
เนี่ยเห็นนะ
เข้าใจป่ะคือเนี่ย
เออที่เห็นเดี๋ยวนี้เขาทำกันบ่อยก็คือมันฟุ้ง
เนี่ยเนี่ยละมุนขึ้นสวยกว่าเดิมอีก
อืมฟุ้ง
เออขอเทคนิคมึงมั่งที่ทาเกินหมดเลย
ของกูกูเกินแต่ว่าเกินทุกส่วน
อ่ะไหนทำให้ดูหน่อย
คือเราอ่ะเป็นคนปากจริงอ่ะมันอมแดงใช่ปะแต่ชอบทาสีไม่สดเพราะฉะนั้นเราถึงจะชอบมีลิปสีซีดติดไว้เป็นจำนวนมากเพื่อเป็นเบสให้กบสีปากที่แดงของเราเนาะเพราะว่าไม่ชอบทาสีป๊อปไงชอบให้สีมันนัวเพราะฉะนั้นกูจะมีสีที่แบบมึงปากซีดเลยมึงป่วยละก็คือพิงแสงอะ
อ๋อเออ เออ กูทาพิงแซนทั้งปากก็สวย
เกินตรงนี้ต้องเกินแน่นอน แต่ทีเนี้ยทุกคนมันสวยมากแต่บางทีมันก็ป่วยได้เช่นกันเพราะฉะนั้นเราก็จะแอบใช้สีที่เข้มกว่าหนึ่งระดับหนึ่ง
อุ้ยสวยอ่ะ <laughs> มันป่วย เฮ้ยเข้มกว่าจริงๆเออสีที่มึงเลือกก็แห้งนะ
เข้มกว่าจริงๆแห้ง
แพงมาก
อ๋อ
เข้มกว่าหนึ่งระดับจริงๆดูแทบไม่ออกเลยค่ะ
เฮ้ยสวยนะ
มัน
ก็มันเข้ากับอีฟไง
มันขึ้นมากว่าเมื่อกี้นิดนึงเพราะอันแรกก็คือ
เข้านะ สวย
มีความป่วยก็อันเนี้ยก็ tap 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 ชอบแบบ way เดียวกับเนก็คือ
แห้งหน่อย
แห้งแห้งหน่อยแล้วก็กำมะหยี่จะไม่ค่อยชอบแบบ gloss
gloss อ๋อ อีกอย่างหนึ่งที่กูรู้สึกว่าการแต่งหน้าแล้วทำให้หน้าดูแบบน่ารักขึ้น คือการทำไฝ
คือ
อ๋อกูลืมไฟกูไปเลย
เรียนรู้มาจากพี่เนวันนี้มึงมีฝ่ายปะ
มีตลอดตั้งแต่วันที่
โอ๊ ย
ตั้งแต่วันที่เราเริ่มมีฝ่ายเราก็ไม่มี
แล้วก็มีไฝ
มีมาตลอด
ฝ่ายมาตลอดเลย
แต่บอกไว้ก่อน
เลย
อันนี้พี่เน็กแชร์เทคนิคหน่อยว่าไฝตรงไหนคือไฝน่ารักไฝตรงไหนคือไฝที่ไม่รอด แล้วสีอะไรที่ต้องใช้ในการทำไฝ
กูไม่แคร์ว่าตรงไหนจะยังไงแต่กูแค่คิดว่าอันที่มีเสน่ห์แน่ๆก็คือปายอ่ะพี่ปายโชว์ของพี่ปายดีกว่า
ของพี่ปายวันนี้พี่ปายจะเขียนใต้ตาเล็กๆ
โอเคกูบอกพี่ปายว่าเทคนิคก็คือใต้ตากับตรงนี้ให้สลับกัน
เอาเป็นว่าสำหรับเราอะจุดของไฝทำให้หน้าดู
มีอะไร
น่ารักขึ้น แล้วก็ดูเป็นคนแบบใจดี
พูดอย่างนี้น่ารักเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ทำไม
อ่ะโอเควันนี้พอแค่นี้ค่ะ
ขอให้ทุกคนสวยขึ้นเอาเทคนิคของพวกเราไปใช้นะคะ
ลองดูนะคะ
ดันนะคะอยากเห็นใครแต่งหน้าแล้วเพื่อนนั่งมองสลับกันไปได้นะเว้ยเพราะมันสนุกขอแถมได้ปะคือจริงๆแล้วมันต้องติดขนตาล่างอะถึงน่ารัก
ใช่กูเห็นด้วยจริงๆ
จริง จริงมันมีเทคนิคขนตาล่าง
ถ้าเกิดว่าใครแบบรู้สึกว่าวันเนี้ยจะต้องออกงานจริงๆอ่ะเราอยากให้ตาดูแบบเฮ้ยอะไรก็ไม่รู้แต่ดูแบบ
เป็น feel นี้มีแบบอุ๊ยอะไร
ต้องติดขนตาล่าง
ล่างเท่านั้น
เฮียกูต้องเรียนรู้อีกแล้ว skill ใหม่
เอางี้นะจะบอกให้นะยิปขนตาล่างถ้าอยากให้น่ารักนะเวลาติดนะมันต้องติดให้มันเปิดตา
เนี่ยติดวางตามอันเนี้ยตามตาที่ที่กูกรีดล่างสุด
ติดวาง เข้าใจยังเขียนไปแล้วไปข้างหลัง
เข้าใจแต่ไม่อยากน่ารักอะติดยังไงให้คม
ติดเลย
อ๋อเหรอแค่นั้นเลยเหรอ
โอเคบายไปละ
ลอง ลอง